คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเข้าใช้งานโปรแกรม Filmora X นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ เรียกโปรแกรมเพื่อทำการใช้งานนะครับ สามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือเมื่อเราติดตั้งนะครับ โปรแกรมจะทำการทำ shortcut นะครับ ไว้ตรงหน้าจอเลยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถ double click แล้วเรียกขึ้นมาได้เลยนะครับ กับวิธีที่ สอง นั้นนะครับ ท่านสามารถที่จะคลิกที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับของ Windows นะครับ แล้วท่านก็สามารถ เลือกหานะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าตามโหมดอักษรภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะอยู่ล่างๆนะครับ ใช้คำว่า Wondershare นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ Wondershare นี่นะครับ Wondershare นะครับ แล้วก็ Filmora X ครับ ตรงนี้นะครับ ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Filmora X นะครับ ที่เราจะทำการอบรมกันในคอร์สนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะค่อยๆมาแนะนำว่าแต่ละเครื่องมือนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ